สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ EP ที่ 48 ของเราค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรามาไถ่ชีวิตโคกระบือที่รุ่งโรจน์ฟาร์มกันก่อนค่ะ ทำบุญทำทานนะคะ จิตใจผ่องใสบริสุทธิ์ผุดผ่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกันต่อเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปไหว้พระนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ คุณผู้ชมค่ะเราก็แวะรับประทานอาหารกันก่อนค่ะ กลับมาที่นี่อีกแล้วนะคะ ครัวริมสวน รสชาติก็งั้นๆละค่ะเฉยๆนะคะ แต่ว่าบรรยากาศนั่งสบายๆชิลๆค่ะ รับประทานอาหารเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาจริงแล้วล่ะค่ะ วัดแรกนะคะ ที่เรากำลังจะเดินทางไปกราบไหว้สักการะก็คือ วัดตึกค่ะ ตำนานพระเจ้าเสือและก็พันท้ายนรสิงห์นะคะ วัดตึกเป็นวัดราชค่ะ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่ถนนอู่ทองนะคะ ห่างจากทางแยกไปวัดภูเขาทอง ถนนสาย 309 ประมาณ 300 เมตร วัดตึกสร้างขึ้นเป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ พระเจ้าเสือนะคะ ทรงสถาปนาวัดนี้ขึ้นราวพ.ศ. 2240 ถึง 2249 โดยมีพระตำหนักนะคะที่ประทับปรากฏอยู่ต่อมาก็ได้แปลงเป็นวิหารค่ะ ครั้นถึงพ.ศ. 2310 นะคะ ได้กลายสภาพมาเป็นวัดร้างไปช่วงระยะหนึ่งค่ะ และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะ ชมด้านในพระตำหนักของพระเจ้าเสือกันค่ะ ตามประวัตินะคะ เคยเป็นที่ประทับของพระองค์ท่าน ก่อนที่จะถวายพระตำหนักนะคะ ให้เป็นวิหารของวัด ทางด้านขวานะคะ เราเห็นองค์พระพุทธรูปปางนาคปกสีทองค่ะ องค์ใหญ่ดูงดงามมากเลยนะคะ แล้วก็เบื้องหน้าค่ะ เป็นรูปปั้นขององค์พระเจ้าเสือนะคะ ตรงนี้นะคะ ถวายดอกไม้ได้อย่างเดียวค่ะ ผู้คนนิยมมาขอโชคลาภนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในสายทหารนะคะข้าราชการก็นิยมมาไหว้ขอพรเรื่องงานที่นี่ค่ะ รอบๆบริเวณวิหารนะคะ ก็ยังมีพระพุทธรูปอีกหลายองค์ค่ะ ให้เราได้กราบไหว้บูชาสักการะกันนะคะ ด้านในโบสถ์นะคะ มีพระพุทธสำริดค่ะ พระทรงเครื่องเป็นองค์พระประธานนะคะ ด้านบนสุดก็มียอดฉัตรค่ะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ตั้งอยู่ภายในอีกหลายองค์เลยนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าภายในไม่มีหน้าต่างแล้วก็ประตูด้านหลังค่ะ เป็นไปตามลักษณะของโบสถ์มหาอุดนะคะ ที่จะมีทางเข้าทางเดียว ออกมาทางด้านหน้าวัดอีกครั้งค่ะ มาขอพรนะคะ จากพระพุทธเมตตาค่ะ สวยสดงดงามมากเลยนะคะ เดินทางกันต่อเลยค่ะ แวะซื้อของฝากกันก่อนนะคะ วันนี้เปลี่ยนร้านค่ะมาร้านนี้ ขนมหม้อแกงแม่ยายนะคะ เข้ามาพบกับขนมไทยๆค่ะ โบราณหลากหลายเลยนะคะ หม้อแกงก็ถ้วยละ 60 บาทค่ะ รสชาติใช้ได้นะคะ ส่วนขนมไทยอื่นๆมีมากมายเลยค่ะ ขนมน้ำก็มีนะคะ ขนมแบบแห้งก็หลากหลายเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนู้นก็ดี อันนี้ก็ใช่ อันนั้นก็น่ารับประทานนะคะ ดิฉันก็หมดไปเยอะเลยค่ะ แต่ขอบอกว่าอันนี้นะคะ no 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 เลยค่ะ ซื้อของฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางกันต่อเลยค่ะ วัดต่อไปที่เราจะแวะไปนะคะ ก็คือวัดสแกค่ะ กับหลวงปู่ดู่ที่เลื่องชื่อนะคะ วัดสแกนะคะ เดิมตั้งอยู่ที่วัดคลังทองค่ะ หรือว่าวัดโกโลโกโสในปัจจุบันนะคะ สร้างขึ้นในปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ กรมการศาสนานะคะ ระบุตั้งวัดเมื่อพ.ศ. 2310 ค่ะ วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานะคะ เมื่อพ.ศ. 2325 โดยย้ายวัดนะคะ จากวัดคลังทองข้ามฝั่งมาตำบลธนูค่ะ การที่มาวัดสแกเนี่ยนะคะ ก็ด้วยชื่อเสียงของปู่ดู่นี่แหละค่ะ ต้นกำเนิดแห่งพระคาถามหาจักรพรรดินะคะทำให้อยากมาสัมผัสด้วยตนเองอะค่ะ ว่าที่นี่นะคะจะมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน เมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ขนาดฝนตกหนักๆเลยเนี่ยก็ยังเห็นผู้คนหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ มีรถวิ่งเข้าออกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ และตรงนี้นะคะ รูปปั้นหลวงปู่ดู่ค่ะ ลงอักขระให้พรกับผู้ที่มากราบไหว้สักการะบูชาท่านค่ะ ภายในวัดสแกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ในวัดเนี่ยก็ยังมีความสงบเงียบค่ะ ให้เดินเยี่ยมชมรอบๆวัดอย่างสะดวกสบายนะคะถัดจากศาลาไม้จะเป็นพระอุโบสถค่ะประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เพื่อไว้ประกอบพิธีทางศาสนานะคะ พระอุโบสถนะคะ กว้าง 15 เมตร ยาว 28 เมตรค่ะ ผนังด้านนอกเป็นหินอ่อนนะคะ ภายในประดิษฐานพุทธรูปปางมารวิชัยปูนปั้น ลงรักปิดทองค่ะ ต่อให้ฝนตกฟ้าร้องท้องเสียนะคะ ดิฉันก็บ่ยั่นหรอกค่ะ กระเทยสู้ตายถวายบัวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปกันต่อเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ เป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่โตและก็มีชื่อเสียงวัดหนึ่งเลยค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนะคะ ในตำบลสำเภาล่ม อำเภอพระนครศรีอยุธยา วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ ปรากฏตามตำนานว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ค่ะ หรือว่าพระเจ้าอู่ทองนะคะ ทรงสร้างขึ้นในบริเวณที่เป็นพระพลาที่ประทับเมื่อทรงอพยพมาตั้งอยู่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ และนี่นะคะคือปรางประธานองค์ใหญ่ค่ะ ศิลปะแบบขอมนะคะ ตั้งอยู่กึ่งกลางอาณาเขตพุทธาวาสค่ะ บนฐานไพชี วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ เป็นอีกวัดหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้ถูกข้าศึกทำลายนะคะ เหมือนวัดอื่นๆ ทุกวันนี้นะคะ ยังมีปรากฏโบราณสถานไว้ให้ชมอีกมากมายเลยค่ะ เดินออกมาทางด้านหลังนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ ก็จะพบกับโบราณสถานนะคะ ก็จะมีจุดไฮไลท์สำคัญสำคัญอีกมากมายเลยค่ะ อย่างบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นเจดีย์เก่าค่ะ เจดีย์ตรงนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายองค์ด้วยกันค่ะ บริเวณนี้นะคะ เป็นที่ถ่ายทำละครบุพเพสันนิวาสค่ะ เป็นช่วงตอนที่แม่นายกาลเกตนะคะ มาหาพ่อเรืองฤทธิ์ค่ะ ซึ่งกำลังฝึกฟันดาบอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ วิหารพระพุทธไทยสวรรค์ค่ะ ประดิษฐานองค์พระพุทธไสยญาตินะคะ องค์พระนอน ก่ออิฐถือปูนค่ะ มีพุทธลักษณะพิเศษ ก็คือเป็นหนึ่งในพระพุทธไสยญาติของอยุธยานะคะ ที่มีการวางพระบาทเหลื่อมกัน ลักษณะคล้ายกับคนธรรมดาค่ะ พระพาหาที่พับวางราบด้านหน้านะคะ ในลักษณะหงายพระหัตถ์เพื่อรองรับพระเศียร แตกต่างจากพระนอนศิลปะสุโขทัยค่ะ วิหารตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้นะคะ ในเขตพุทธาวาส หลังคาได้พังไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ผนังและกรอบหน้าต่างบางส่วนค่ะ โดยองค์พระพุทธไสยญาตินะคะ หันพระเศียรไปทางทิศตะวันตก ตรงกับช่องประตูทางเข้าพอดีค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมบริเวณโดยรอบกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ กับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะ และไฮไลท์สำคัญนะคะ ของวัดพุทธไทยสวรรค์อีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนี้องค์พระแม่ธรณีค่ะ กราบขอพรองค์แม่ค่ะ ให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ด้านหลังองค์พระแม่ธรณีก็คือ ท่านพ่อจตุคามรามเทพค่ะ ขอพรให้เฮงปังๆนะคะ ดังทั่วปฐพีกันไปเลยค่ะ ไหว้พระ3วัดนะคะ ครบแล้วอิ่มเอมเปรมปรีค่ะ แต่ว่าเวลายังเหลือนะคะ ทำไงล่ะคะ ไปต่อสิคะ แถมกันอีกนิดนึง ปิดท้ายกันที่นี่ค่ะ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร จุดไฮไลท์แรกนะคะของวัดนิเวศธรรมประวัติก็คือการจะข้ามไปที่ตัววัดนะคะเราจะต้องข้ามแม่น้ำไปนะคะ โดยการนั่งกระเช้าค่ะ ตื่นเต้นแปลกใหม่ไปอีกแบบเลยนะคะ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกค่ะ ชนิดราชวรวิหารนะคะ ในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกายค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้านะคะ ให้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2421 ค่ะ เพื่อทรงใช้นะคะ เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล เมื่อเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่พระราชวังบางปะอิน ใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมกอริกนะคะ เลียนแบบโบสถ์คริสต์ค่ะ สถาปัตยกรรมนะคะ ภายในวัดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุฏินะคะ หรืออาคารต่างๆเนี่ย ก็ทำในแบบของชาวยุโรปค่ะ ก็ดูแล้วแปลกใหม่ดีนะคะ เดินชมวัดไปเรื่อยๆนะคะ แบบใหม่แบบสับค่ะ ให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ก็เดินอยู่ในนี้นะคะ วัดไทยค่ะ แต่เป็นสไตล์ตะวันตกนะคะ เดินแล้วก็มีความตื่นเต้นค่ะ ดูนู่นดูนี่นะคะ เพลิดเพลินตาดีอีกเหมือนกันค่ะ พระอุโบสถของวัดนะคะ สร้างเลียนแบบโบสถ์คริสต์ค่ะ โดยภายในนะคะประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสค่ะ เป็นพระประธานนะคะ โดยพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการนะคะ ทรงออกแบบ โดยที่นี่นะคะเป็นลักษณะที่ผสมผสานศิลปะแบบประเพณีนิยมค่ะ และก็ศิลปะแบบตะวันตกเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งมีพุทธลักษณะคล้ายสามัญชนค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณฐานชุกชีก็มีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนแบบโบสถ์ค่ะ และฝาผนังโบสถ์นะคะ ด้านหน้าของพระประธานนั้นนะคะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 ที่ประดับด้วยกระจกสีค่ะ บรรยากาศโดยรอบของวัดนะคะ ก็มีความสงบร่มรื่นค่ะ เงียบสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนเนี่ยก็สวยทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ เหมือนกับมาเทียบยุโรปยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ จะเย็นย่ำค่ำมืดอีกแล้วค่ะ กระเช้ามารับแล้วนะคะ กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมกันถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์และกดติดตามให้นะคะ ส่วนคนไม่กดอะไรเลยนะคะ ก็เรื่องของมึงเถอะค่ะรำคาญค่ะลำไยนะคะ เบื่อเบื่อค่ะ กดยากกดเย็นกดนิดกดหน่อยแค่นี้กูไม่ขอร้องมึงหรอกค่ะ มึงไม่กดก็อย่ากดนะคะ ดูไปเฉยๆดูไปจนจบนั่นแหละค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ EP ต่อๆไป ว่าเราจะไปสารแหนต่อกันที่ไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ